สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์เกษมอภิวงศ์ ปัจจุบัน เป็นผู้ประสานงานคริสตจักรภาคที่สองเชียงราย ในวันนี้ ขอนำหัวข้อ เรื่องแบบอย่างที่ดี โดยขอหยิบยกเอาในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่ง ตั้งแต่ข้อที่ห้าจนถึงข้อที่สิบสาม ได้กล่าวว่า ในรัชกาลเฮโรดกษัตริย์ยูเดีย มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยา อยู่ในเวรอบิยา ภรรยาของเสคาริยาชื่อเอลิซาเบธ อยู่ในตระกูลอาโรน เขาทั้งสองเป็นคนชอบธรรมจำเพาะพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงของพระเจ้า ไม่มีที่ติเลย แต่เขาไม่มีบุตร เพราะว่านางเอลิซาเบธเป็นหมัน และเขาทั้งสองก็ชราแล้ว ขณะที่เสคาริยาทำหน้าที่ปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้า เมื่อกองเวรของท่านเข้าประจำการ ท่านได้ฉลาก ตามธรรมเนียมของปุโรหิต ต้องเข้าไปในพระวิหารเพื่อเผาเครื่องหอมบูชา ส่วนบรรดาประชาชนก็อธิษฐานอยู่ภายนอก ในเวลาเผาเครื่องหอมนั้น ทูตองค์หนึ่งของพระเจ้ามาปรากฏแก่เสคาริยายืนอยู่ที่ข้างขวาแท่นเผาเครื่องหอมบูชา เมื่อเสคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตองค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เสคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย ด้วยได้ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางเอลิซาเบธภรรยาของท่านจะมีบุตรเป็นผู้ชาย และท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์น ชีวิตของเสคาริยา และนางเอลิซาเบธ เป็นแบบอย่าง ด้านใดบ้าง อย่างแรก เสคาริยาและเอลิซาเบธ เป็นบุคคลตัวอย่างในการดำเนินชีวิต ในข้อที่หกได้กล่าวชัดเจนว่าเขาทั้งสองเป็นผู้ชอบธรรมจำเพาะพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติ และกฎหมายทั้งปวงของพระเจ้า ไม่มีที่ติเลย นี่คือข้อยืนยัน และบ่งบอกถึงว่าเขาทั้งสอง เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตและการใช้ชีวิตทั้ง จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวง พี่น้องทั้งหลาย การดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิตของ เราทุกวันนี้ต้องตระหนักอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะคิด จะพูด จะกระทำย่อมส่งผลถึงตัวเราเองและผู้อื่นเสมอ ใช่ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำเราพูด จะเป็นคุณประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นเสียทุกเรื่อง ดังนั้น จงระมัดระวัง ในการใช้ชีวิตและดำเนินชีวิต ดังมีคนหนึ่งกล่าวว่า บางคนตัวเป็นคน ใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิต ไม่ใช่คน และบางคน ตัวเป็นคนดำเนินชีวิต คล้ายๆกับคน บางคนตัวเป็นคนดำเนินชีวิตเหมือนคน ฉะนั้น จงระมัดระวัง และสิ่งที่เราพบใน ชีวิตของเสคาริยาและนางเอลิซาเบธนี้ เราจะพบว่า เขาเอง เป็นตัวอย่างที่ดี โดยดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตบนวิถีทางของพระเจ้า จนไม่มีที่ติ หรือหาข้อที่ติ ไม่ได้เลย ดังนั้น สามารถกล่าวได้เลยว่า เขาทั้งสองเป็นดัง นายแบบหรือนางแบบ มองก็รู้ ดูก็เห็นว่านี่ใช่เลย ประการที่สอง เป็นแบบอย่าง แบบอย่างของเสคาริยาและนางเอลิซาเบธ เขาปรนนิบัติพระเจ้าในพระวิหาร ตั้งแต่เล็ก จนถึงวัยชรา เขาทำหน้าที่ในการที่จะนำประชากรให้รู้จักพระเจ้าให้ปรนนิบัติพระเจ้า ตลอดชีวิตของเขา นั่นคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ว่า เราเอง ก็สามารถที่จะปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ นอกจากนั้น เขายังประพฤติ ไม่ใช่เพียงพูด ไม่ใช่เพียงสอน แต่ยังประพฤติให้เห็นว่า เขา รักพระเจ้า เขา สามารถที่จะ ทำให้ประชาชน ประพฤติตามในสิ่งที่เขาสอนได้ด้วยการเป็นตัวอย่างดังที่พระเยซูได้ตรัสว่าถ้าท่านรักเราท่านก็จะประพฤติตามคำของเรา แบบอย่างประการที่สาม เขารอคอย ด้วยความหวัง แม้ เขาเองไม่มีบุตร นางเอลิซาเบธเป็นหมัน และประกอบกับเขาเอง ก็ชราแล้ว และสิ่งหนึ่งที่ เสคาริยาได้เข้าเฝ้าพระเจ้า นั่นก็คือเขาได้อธิษฐาน ต่อพระเจ้า ขอให้เขามีบุตร แต่แล้วดูเหมือนว่าไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้า เขารอคอยด้วยความหวัง แม้ท่ามกลาง ความหวังเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะเลื่อนลอย ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ตอบ พี่น้องทั้งหลายครับ เราอยาก จำกัด พระเจ้า ด้วยเวลา พระองค์มีเวลาสำหรับพระองค์เอง และพระเจ้าก็เป็นคำตอบฟังคำอธิษฐานของเราเสมอ การที่ เอลิซาเบธจะท้องโดยธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่ปกติทั่วๆไป แต่เขาชรา เขาแก่แล้ว แต่เขามีบุตรนี่สิครับ มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำการอัศจรรย์ของพระองค์ ดังนั้นให้เรามั่นคง ให้เราเชื่อ วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า และดำเนินชีวิตของเรา อยู่ในคันลองของพระองค์ พระเจ้าไม่ลืมคนของพระองค์ พระเจ้าไม่ลืมพระสัญญาของพระองค์ แต่จะรักษาคำสัญญาของพระองค์ต่อผู้ที่รักและพึ่งพระองค์เสมอดังพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวว่า จงทูลเรา แล้วเราจะตอบเจ้า และจะเผยความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้แก่เจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งซึ่งมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งซึ่งพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์ ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพระพรแก่พี่น้องทุกๆท่านครับ